อ๋อ
พี่ฉิกคะพูดถึงความน่าสนใจของมือปราบกระทะรั่วหน่อยค่ะเป็นแนวไหนยังไงเรื่องราวค่ะ
ครับผมละครเรื่องมือปราบกระทะรั่วนี่ก็เป็นละครแนว action comedy ครับก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับตำรวจจับผู้ร้ายในลักษณะแบบการปลอมตัวไปเป็นเด็กเสิร์ฟและเป็นพ่อครัว
อืม
ครับผม
ค่ะ
นะครับ
Comedy จ๋าเลยไหมครับ
comedy จ๋าไหม comedy ครับโทษทีนะครับ
comedy แล้วหนึ่งอันนี้เป็น
อ๋อ ไม่แล้วตั้งปลุกด้วยนะไม่ได้เป็นคนโทรเข้า
ตั้งเตือน
เออ
9 โมง
เออ
comedy แล้วหนึ่ง
ครับ
comedy จ๋าๆเลยไหมคะ
ก็เป็นแนวจ๋าจ๋าไหมจ๋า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 บ้าง
อ๋อ
ครับมีจ๊ะจ๋าบ้างครับบ้างเฮ้ยว่าง
อ่ะอืม อืม
เฮ้ย
ก็เลยมาเป็นพี่เต๋อเหรอ
เออ
ก็เลยมาเป็นพี่เต๋อครับผมเป็นทั้งชาวคณะเนี่ยแหละครับ
ครับ
ค่ะปกติเราเคยเห็นเต๋อเล่น comedy อยู่แล้วจะจับเต๋อมาพลิกเป็น comedy แบบพี่ฉิกยังไงบ้าง
คือสิ่งที่เห็น <laughs> ในเรื่องนี้คือจะมีความเป็น action ที่ดูค่อนข้างจะจริงจังขึ้นนะครับจริงจังแล้วก็เอามาผสมกับความเป็น comedy เข้าไป
อืม
นะครับ
เต๋อค่ะเรื่องนี้รับบทเป็นตำรวจ
ครับ ฮะ
ต้องไปสืบแล้วยังต้อง comedy อีก
ครับ
รู้เตรียมตัวยังไงบ้างคะ
ก็จริงๆเตรียมตัวหลักๆเตรียมตัวในด้านการเป็นตำรวจครับเพราะว่าในชีวิตผมไม่เคยเป็นตำรวจแบบจริงๆมาก่อนนะฮะก็เลย
ไม่มีใครเคยเป็นเหมือนกัน
ครับก็เลยต้องแบบว่าเหมือนแบบดูว่าเออลักษณะของตำรวจเขาเป็นยังไงอะไรเงี้ยแล้วก็ในเรื่องเขาจะมีปัญหาการควบคุมอารมณ์ ก็ต้องแบบพึ่งตัวเราเองจริงๆเป็นคนอารมณ์ดีมากฮะก็ต้อง ใช่ก็ต้องเวิร์กช็อปการทำงานเกี่ยวกับการเป็นคนโกรธเป็นคนโมโหอะไรเงี้ยฮะแต่ว่าในเรื่อง comedy เนี่ยส่วนใหญ่แล้วมันเป็นบทและสถานการณ์มันพาไปสู่ comedy อยู่แล้วครับมันก็เลยมันสนุกมาตั้งแต่บทอยู่แล้วอะไรเงี้ย
part ของการทำอาหารอะไรอย่างเงี้ยล่ะคะ
ครับ
เป็นกิมมิคส่วนหนึ่งในเรื่องครับเป็นกิมมิคส่วนหนึ่งในเรื่องครับ
อืม ฮะ
ต้องโชว์ไหมคะควงกระทะตะหลิวอะไรอย่างงี้
ที่จะเห็น น่าจะได้เห็นครับน่าจะได้เห็นพี่เต๋อในมุมเป็นพ่อครัวทำกับข้าวครับ
อืม ครับ
เต้ยล่ะคะในเรื่อง
เอาแล้ว
ค่ะ
เอา
รับบทเป็นใครยังไงเอ่ย
ค่ะรับบทเป็นยูทูบเบอร์สาวค่ะ เป็นแบบว่านักรีวิวอาหารรีวิวนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เป็นลูกเจ้าของร้านอาหารที่พี่เต๋อไปฝึกงานค่ะ
อืม
ใช่เอ้ยหลานหลาน
เป็นหลานเป็นหลานเป็นหลาน
หลาน
หลานหลานหลาน
ขอโทษค่ะ
แล้วเราต้องไปทำการบ้านอะไรยังไงบ้างในส่วนของบทบาทนี้
คือจริงๆมีเวิร์กช็อปกันแล้วค่ะ ก็ต้องมีเหมือน upbeat ตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่ายูทูบเบอร์ก็จะค่อนข้างแบบพูดเก่งแล้วก็พูดเร็วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องใช้
อืม
energy เยอะค่ะ
ค่ะนักแสดงคนอื่นๆที่ พี่ฉิกคัดเลือกมานี่คัดเลือกมาจากไหนยังไงบ้างคะ เห็นว่าต้องมีแบบไป
คัดเลือก
cast มาเลยนะแต่ละคน
ใช่ครับใช่ครับต้องมาทดสอบบทกันให้ดูว่าเล่นแล้วมัน match กับ character ในเรื่องที่เราอยากได้ไหมอะไรเงี้ยครับซึ่งทุกคนก็ถูกวางไว้ค่อนข้าง เป็นอย่างดีลงตัวครับใน character ที่น่าจะเหมาะสมครับ
เห็นพี่ต๊อบสุปกรณ์นี่ต้อง
นี่
มาแนว comedy เลยใช่ไหมคะ
ช็อตหนึ่ง
โอ้โห
อันนี้ก็จะมีความหนักใจตลอดเวลา เพราะว่าตัวของมาวินคือเต๋อเนี่ยเป็น น้องเขย ซึ่งก็เหมือนเป็นเจ้านายเหมือนกัน มันเป็นเรื่องราวระหว่างการทำงานแล้วก็ครอบครัวด้วย เขาเป็นคู่เขยกันนะฮะ ก็อยู่บ้านเขาค่อนข้างจะมีอิทธิพลหน่อย แต่อยู่ที่ทำงานเรามีอิทธิพลหน่อย แต่เขาก็เหมือนในเรื่องฮะกระทะรั่วฮะอารมณ์ร้อนครับผม
มีใหม่ด้วย
อ๋อค่ะ
อันนี้เป็นละครเรื่องแรกหรือเปล่าคะ
อ๋อใช่ค่ะ
ยังไงบ้างจะนำความ comedy ของเรามาใส่ในละครยังไงบ้าง
อ๋อ ก็คงปล่อยให้บทมันนำพา ไม่ก็คงต้องเตรียมเองบ้างเพราะจำบทไม่ค่อยเก่ง
ตายแล้ว
เปลี่ยนให้
แต่ว่าในเรื่องเขาบอกว่าเป็นนักมวย
ใช่ครับ ตอน cast นี่คือให้เตะต้นกล้วยดู
แล้วขาดไหมคะ
ก็ยังไม่เห็นคลิปเหมือนกันครับลองให้ไปเตะต้นมะพร้าวดูก่อน ถ้าต้นมะพร้าวได้ก็ต้นกล้วยก็น่าจะรอดอะไรเงี้ยครับ
แล้วพัดเราจะอยู่ในเรื่องนี้ได้ยังไงล่ะเรา
อยู่ผมอยู่เพื่อนซีเต้ยเลยครับผมโตมาตั้งด้วยกันตั้งแต่เด็กครับเป็นเด็กในชุมชน
พี่ยุ้ยค่ะ ในเรื่องรับบทเป็นใครยังไงคะ
เป็นพี่แหม่มเป็นพี่สาวของเต๋อนะคะ แล้วก็เป็นภรรยาของพี่ซอฟนะคะ
ภรรยาสวย
เป็นเหมือนแบบจุดศูนย์กลางของบ้านเป็นแบบคุมทุกคนในบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แก๊งด้านหลังนะคะ
น้องนุ่น
น้องนุ่นน้องนุ่นครับ
น้องนุ่นค่ะ
นุ่นรับบทเป็นพาค่ะ เป็นเหมือนผู้จัดการพี่เต้ยอีกทีหนึ่งค่ะ
พี่วิทย์ค่ะ
โอ้โหผม ดูจากหน้าตาแล้วไม่น่าจะเป็นคนดีนะครับผม รับบทเป็นคนเลวที่สุดในเรื่องครับผมเป็นคนร้ายที่สุดในเรื่องเลยครับ
ใช่ค่ะมี
แต่มีมุมดีนะมีมุมดี
มุมดีครับผม
คุณหนุ่ยค่ะ คุณหนุ่ย
คนนี้ครับ
คุณหนุ่ย รับบทป้าเภาค่ะ เป็นเจ้าของร้านอาหารทำกับข้าวเก่งมากค่ะ เลี้ยงทั้งชุมชนเลยทั้งฝ่ายพระเอกคือฝ่ายตำรวจแล้วก็ฝ่ายผู้ร้ายทุกคนต้องมาทานข้าวด้วยกันที่ร้านนี้ เป็นประจำ
เป็นศูนย์กลาง
ร้านดัง
เป็นศูนย์กลางก็เลยเป็นแหล่งข้อมูลที่ ผู้กองมาวินเข้ามาหาสืบความลับของฝ่ายร้ายที่ร้านนี้
จบเรื่องแล้วค่ะ
ตอนจบ
Happy ending
แป้งโกะ
แป้งในเรื่องรับบทเป็นหมอแอนค่ะ ก็จะแบบมีความพลิก character นิดนึง เรื่องนี้จะบอกว่าเป็นหมอใจเย็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่
ตอนนี้การดำเนินงานค่ะไปถึงไหนยังไงแล้วมี fitting อะไรกันไปเรียบร้อย
ตอนนี้เปิดกล้องมาแล้วครับ เปิดกล้องถ่ายทำกันไปแล้วครับ ครับผม
เป็นยังไงบ้างคะ
ก็สนุกสนานครับ บันเทิงครับ
ตัวแทนค่ะ
พี่เต๋อเลยฮะ
พี่เต๋อเลย
ขอกำลังใจหน่อยค่ะ
ครับ ก็ ในโลกเราใบนี้นะครับ
เฮ้ยซีเรียสจังวะ
ต้องการความสนุกสนานและเสียงหัวเราะครับ แล้วผมก็เชื่อว่ามือปราบกระทะรั่วเนี่ย จะเสิร์ฟแบบอาหารเมนูเด็ดที่ทำให้ทุกคนยิ้มแย้มแจ่มใสแล้วหัวเราะกันไปได้พร้อมกันนะครับ ก็รอติดตามนะครับ มือปราบกระทะรั่วครับ
เย้
ครับขอบคุณครับ เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวเชิญ มือปราบกระทะรั่วที่เป็น